สวัสดีค่ะพี่น้อง พบพ้อกับคุณนายชนบทอีกแล้วจ้ะมื้อนี้พาเข้าป่ายูคาจ้ะ พามาเก็บเห็ดระโงกหิน แห้งแห้งพี่น้องเอ้ยเบิ่งรถสภาพ กะพ้อแล้วจ้ะสามดอก เป็นตะเล็ดตวนค่ะ แห้งแจ๊กเลย นี่จ้ะเห็นมาจ้ะ มันแห้งเนาะโอ้ยฝนก็บ่ตกเมื่อวานฟ้าฮ้องเบิ่มๆมาวานสิตกก็บ่ตกให้ ดอกแรกแหกหมาน คันแม่นฝนตกมาใส่มื้อคืนนี่เช้านี่ก็สิเกิดหลายอยู่ดอกจ้ะ เพิ่นอยากเกิดอยากเกิดแต่ว่าดินมันแห้ง นี่อีกดอกหนึ่ง สามดอกแล้วจ้ะ เดี๋ยวหากันอีกจ้ะ หาเคลียร์เบิ่งก่อน นี่จ้ะเพื่อสิพ้อแต่ละดอก พ้อแต่ดอกบานๆเหี่ยวๆ <laughs> สี่ห้าดอก ดอกตูมมันก็สิบ่มีแล้วล่ะ หมดคักแล้วล่ะ เลาะหาคักหาแหน่ พี่น้องเอ้ยก็บ่พ้อ สิพ้อมาพ้อแล้วนี่ แต่ดอกเหี่ยวๆ เหี่ยจนอ้อมป่าอ้อมโคก คันแม่นฝนตกคือสิเกิดดีคักพี่น้องเอ้ย อันนี้หาเมื่อยคัก ได้หลายเติบอยู่ดอก พอได้อยากได้กินอยู่ล่ะพี่น้องเอ้ย 2 ชั่วโมงแล้วพี่น้อง เก็บได้ส่ำนี้ล่ะ หาเบิ่งอีกจักหน่อยก่อนจ้ะ เขี่ยหัวขาดขอรอว่านี้สองดอกพี่น้อง ได้บ่นี่ ดอกนี้ โอ้ หลายเติบอยู่เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เบิ่งกันพอหอมปากหอมคอนะจ๊ะ เพราะว่ากะบ่ทันได้ฮอดฤดูเห็ด เดี๋ยวจั่งใดฮอดฤดูเห็ดเกิดก็สิได้ถ่ายทำให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันอีกเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากแหน่เด้อจ้ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่จ้า สวัสดีค่ะ